ครั้นถึงจังหวัดราชสีมาพักหลายเวลาที่วัดป่าสาลวัน ผู้คนมากมายมุ่งมาหาทาน หมายมั่นด้วยใจที่ศรัทธา บ้างมีปัญหาถามมากมาย เขาถามว่าท่านมาคราวนี้หวังเพียงปราณีสอนประชาชีอย่างเดียวใช่ไหม หรือว่ายังหวังทำนั้นคันใด มรรคผลชั้นไหนยังปรารถนา ที่ยังค้างคามีกังวล ท่านตอบเขาว่าอาตมาไม่หิว ไม่ลงหอบหิวหาสิ่งใดมาใส่ตัวตน ให้ยุ่งไปใหญ่เหมือนไฟเผาลน ลำบากลำบนตนอีกทำไม สัจจะใดๆรู้จริงหมดแล้ว ขอให้ญาติโยมทำความดีด้วยตัวเรานี้แต่บัดนี้อย่าคลาดแคล้ว มุ่งมั่นทำไปด้วยใจแน่แน่วถึงเวลาแล้วอย่ามัวแต่ลง ห่วงห่วงพะวงมืดมิดปิดตา อย่าทะนงหลงผิดอย่าคิดมัวเมาประพฤติดังเราไม่มีป่าช้า ไม่อาจเหนือกรรมที่เราทำมา มีว่าจะอยู่แห่งไหน ผลก รมตามไปได้ทุกนาที พักอยู่เมืองราชสีมาพอได้เวลาก็ต้องจากจรด้วยรถไฟไม่ต้องแรมร้อนเข้าสู่นครอุดรธานีพักวัดโพธิสมพรญาติโยมมาตอนคอยรับมากมีกับท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ศิษย์ท่านองค์นี้ที่นิมนต์มา พักวัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรอยู่หลายเวลาพระเนรญาติโยมทยอยมาบำเพ็ญภาวนารับฟังคำสั่งสอน ต่อมาพักวัดโนนนิเวศในเขตอุดรได้2 พรรษา ก็มีคณะศรัทธาร่วมใจกันมานิมนต์อ้อนวอน นิมนต์ให้ท่านไปโปรดสอนธรรมในสกลนครท่านจึงจากอุดรไปสกลนครตามคำนิมนต์พอสมควรแล้วท่านก็พาตนมาวัดป่านามนเขตสกลนครแล้วย้ายไปบ้านโคกดงดอนหยุดจาริกจรอยู่จำพรรษา ท่านพระอาจารย์มั่นพาหมู่คณะจำพรรษาที่สำนักป่าบ้านโคกด้วยความผาสุกทั้งทางกายและจิตใจไม่มีการเจ็บไข้ได้ทุกตลอดพรรษา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนพระเณรให้เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มากในการปฏิบัติธรรมใครไม่ตั้งใจจริงอยู่กับท่านไม่ค่อยได้ราว 6-7 คืนมีการประชุมธรรมครั้งหนึ่งการแสดงธรรมแต่ละครั้งนับแต่2 ชั่วโมงขึ้นไปถึง 3-4 ชั่วโมง ขณะฟังท่านแสดงธรรม ทำให้จิตประวัติถึงครั้งพุทธกาลที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุบริษัทโดยเฉพาะในสมัยนั้น แน่ใจว่าพระองค์ทรงหยิบยกเอาแต่ธรรมมหาสมบัติคือมรรคผลนิพพานออกแสดงล้วนๆไม่มีธรรมอื่นแอบแฝงอยู่ในขณะนั้นเลยจึงสามารถทำให้ผู้ฟังบรรลุมรรคผลนิพพานไปตามๆกัน ไม่ขาดวรรคขาดตอนตลอดวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่านพระอาจารย์มั่นแสดงธรรมก็ล้วนเป็นธรรมปัจจุบันกลั่นกรองออกจากใจล้วนๆมิได้แสดงแบบลูบๆคลำๆกำดำกำขาวออกมาให้ผู้ฟังซึ่งต่างมีความสงสัยอยู่แล้วให้เพิ่มความสงสัยยิ่งขึ้นแต่กลับเป็นธรรมเพื่อทำลายความสงสัยนั้นๆให้ทลายหายไปทุกระยะที่แสดง ผู้ฟังธรรมประเภทอัศจรรย์จากท่านจึงมีทางบรรเทากิเลสไปได้มากมาย ยิ่งกว่านั้นก็มีทางให้สิ้นความสงสัยโดยประการทั้งปวงเสียได้ ขณะอยู่กับท่านบรรยากาศรู้สึกอบอวลไปด้วยอรรถด้วยธรรมประหนึ่งมรรคผลนิพพานราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ กลางวันกับกลางคืนเหมือนเป็นราตรีเดียวกันในการประกอบความเพียรของพระเณรทั้งหลาย และที่สำนักป่าบ้านโคกนี่เองที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ จนกระทั่งถึงการพระอาจารย์มั่นละสังขารรวมทั้งหมด8พรรษาและจุดนี้เองที่ทำให้ท่านได้พยายามรวบรวมประวัติของท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นประวัติที่หมดจดงดงามมากในบรรดาครูอาจารย์สมัยปัจจุบัน เป็นประวัติที่ทรงดอกทรงผลตลอดต้นจนบั้นปลายสวยงามทุกระยะน่าเคารพเลื่อมใสของคนทุกชั้นทุกเพศทุกวัยอันเป็นประโยชน์เป็นตัวอย่างและแนวทางที่แสนประเสริฐยิ่งใหญ่แก่สาธุชนลูกหลานเหลนสืบไปทั้งปัจจุบันและอนาคต พอหน้าแล้งของพรรษาที่3ก็มีญาติโยมจากบ้านหนองผือนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ได้อาราธนาให้ท่านไปโปรดที่หมู่บ้านนั้น ท่านรับคำนิมนต์นั้นไม่นานท่านก็ออกเดินทางจากบ้านโคกมาหนองผือด้วยเท้า และพักแรมมาตามรายทาง 3-4 คืนจึงถึงหมู่บ้านหนองผือเพราะทางเต็มไปด้วยป่าดงพงลึกต้องด้นดันซอกซอนมาตลอดสายจนถึงบ้านหนองผือ